ดีค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้อง4 เดือนนะคะ แล้วก็ เริ่มมีหยิบจับของเข้าปาก แล้วก็เพิ่งไปเจอคุณหมอก็พัฒนาการดีมากๆค่ะ ใช่
เป็นเด็กเลี้ยงง่ายไหมเตย
ถ้า คนอื่นก็บอกว่าเลี้ยงง่าย แต่ว่าเราลูกคนแรกเราก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็สำหรับเตยก็เลี้ยงง่ายค่ะ ใช่
คุณแอะ
แอะแอะบ้างหรือยังคะแบบว่าเรียกชื่อ
พูดเริ่ม แบบมีเสียง
พูดแล้วเริ่มแบบ มีอ้อแอแต่ว่าอาจจะยังไม่เป็นคำอะไรค่ะแต่เวลาเราเห็นเขาคุยกันเขาก็อยากจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพ่อเป็นไงบ้างคุณพ่อเห่อไหมพี่โจอี้
ใช่ คุณพ่อเหอะค่ะแล้วก็ดูแลลูกดีมากๆค่ะแบบเขาก็จะคอยเล่นกับลูกตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนเพิร์สตอนเช้าตื่นมาเขาก็จะมาหาลูกก่อน
อ่า เขาเป็นยังไงบ้างเขาเป็นคุณพ่อที่แบบว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะไหมคะเตยพี่โจอี้
จริงๆอะเขาเริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะคือตั้งแต่คบกันแล้วก็เริ่มแต่งงานเงี้ยค่ะใช่เขาก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เขามีความแบบอบอุ่นมากขึ้นในแบบที่เราก็ไม่เคยเห็นแล้วพอมีลูกขึ้นมาเนี่ยเขาก็เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆแบบอย่างที่เตยคาดไม่ถึงเลยอะค่ะใช่
มองกลางหน่อย แสดงว่าตอนนี้เป็นคุณ daddy ที่แบบ daddy สายอบอุ่นไปแล้ว
ใช่ เขาก็จะเน้นแบบช่วงนี้กิจกรรมก็จะเป็นกีฬากับกลับบ้านมาเล่นกับลูกค่ะ
เออแปลว่านิสัยเขาเปลี่ยนไปเลย
อย่างเรื่องเวล
ใช่ๆเขาก็จะดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เน้นกับตอนนี้ก็แบบติดกอล์ฟอะค่ะใช่
เออ
แล้วอย่างเรื่องเวลาล่ะพี่เตยเขาต้องให้กับน้อง
กับงานอะไรอย่างเงี้ย
ขนาดไหน
<laughs> เยอะนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนพี่โจ้อะแบบ ผ่อนงานลงเพื่อที่จะให้อยู่กับลูกมากขึ้น
อ๋อ
ใช่แต่ก็ยังมีแบบว่าถ้าอะไรที่น่าสนใจเขาก็ยังรับอยู่แต่ว่าเขาแค่รู้สึกว่าไปว่าเขาอยากอยู่กับลูกมากขึ้นเวลาไปต่างจังหวัดหรืออะไรเขาก็จะรู้สึกว่าเขาห่างลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้ลูกกำลังน่ารักอะค่ะ
เราเคยคิดไหมว่าจะแบบเห็น moment นี้จากพี่โจอี้ ความติดลูกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ คือมันก็เกินคาดอะค่ะเพราะว่าพอเราเห็นเขาอยู่กับลูกแล้วภาพนั้นตอนเช้าๆแล้วมันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งเลยแบบ อ่อนโยนแล้วก็เป็น moment ที่เขาแบบ
ครับ
เอออยู่กับลูกแล้วเราก็ใจฟูเนาะ
เออ
ใครเหินลูกกว่ากันครับ ระหว่างคิดว่าใครเหินลูกกว่ากัน
มันแบบเหมือนเตยว่ามันคนละแบบอะค่ะเหมือน feel ประมาณว่าเราก็จะมีหน้าที่เลี้ยงลูกทั้งวันทั้งคืนเนาะเราก็จะทั้งตอนกลางคืนเราก็ให้เข้าเต้าอะไรใดๆแต่ว่าตอนเช้าหรือช่วงที่โจ้เขาว่างอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเขาที่มีหน้าที่เล่นเหมือนเราอะจะเป็นหน้าที่ทำไปบางหน้าที่แต่ว่าเขาอะมักจะแบบมี
อ๋อ
feel เล่นกับลูกซะส่วนใหญ่
ถือว่าสอบผ่านใช่ไหมครับสำหรับตัวโจอี้เลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ย
ตอบผ่าน ใช่ คือจริงๆอะเตยว่ามันพ่อกับแม่มันมีหน้าที่ต่างกัน คือเราอาจจะแบ่งกันว่าเออใครทำอะไรยังไงแต่ใครถนัดแบบไหนก็แบบนั้นได้เลยใช่อย่างพี่โจ้อะเขาก็ชอบแบบเขาอาจจะไม่ได้เก่งแบบทำ ในส่วนของ อะไรอะเป็นทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาชอบอาบน้ำให้ลูกนะ
อ่าอาบน้ำ อ่า
ใช่เตยอาบน้ำให้ลูกน้อยกว่าพี่โจ้อีก
อ่า
ใช่พี่โจ้เขาจะแบบชอบอาบน้ำให้ลูกอะค่ะว่าจะชอบเห็นลูกแบบเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่โจอี้มีแบบเกเรงานเพื่ออยู่กับลูกเลยไหมครับแบบ
ก็เกเรงานเหรอคะ
หมายถึงแบบว่าไม่อยากรับงานเพื่ออยากจะอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ลดงาน
เตยคิดว่าน่าจะเป็นชายแบ่งสัดส่วนให้พอดีพอดีใช่เพราะว่าเขาก็จะไม่อยากจะแบบ
ให้เท่าฟรี
แล้วเดี๋ยวเก็บ
ใช่ ขออนุญาต
ว่างอ่ะลูก
เราจะร้องไห้หนักไหม เออ
มีคนเขิน
อ้าว
เด็กขึ้นนะ
<laughs> ค่ะ
แบบนี้พี่โจก็อยากมีคนต่อไปต่อเลยไหมคะ
เตยว่าพี่โจอยากจะมีคนต่อไปค่ะแต่ว่าเตยอ่ะแอบรู้สึกแบบเหนื่อยนิดนึงเลยขอพักก่อน
วางแผนสักช่วงไหนครับแบบว่ารอให้คนแรกโตก่อนไหมครับแบบ
โต กี่ขวบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ให้รู้เรื่องก่อนไหม
อืมคุณหมอก็แนะนำให้เป็นแบบเน้นผ่านไปสักปี2ปีก่อนเงี้ยค่ะจะปีหนึ่งก็ได้หรือว่า2ปีเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายของคุณแม่ที่จะแข็งแรงขึ้นแล้วก็อาจจะพร้อมสำหรับ พี่คนโตที่เขาจะมีภาวะความเป็นพี่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องเป็นเรื่องของอนาคต ต่อไป
แต่ใจเราอยากจะมีสักกี่
ก็เตยอะอยากมีแค่คนเดียวแต่พี่โจ้อยากมีสองคนตอนนี้มันเหมือนเราเพิ่งผ่านแบบการมีลูกมา
อ่า
เราก็จะยังแบบอยาก เขาก็โตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็อยากจะซึมซับ moment นี้ไปแบบค่อยๆ slow slow อะค่ะ
อ่า
ยังแบบไม่อยากเหนื่อยอีกรอบอะไรอย่างงี้
แต่คนก็ชมไงว่าเป็นคุณแม่ที่ยังสวยมากเลยจริงๆเหมือนกับไม่ได้
อืม
<chuckles>
มีลูกมาก่อนเลยเหมือนกัน
โอ้โฮไม่ขนาดนั้นเลยค่ะตอนนี้ก็ยัง work out กับตัวเองอยู่เหมือนกัน <chuckles>
ดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าการมีลูกเองก็นอนน้อยเหมือนกันทำให้การพักผ่อนก็ไม่เพียงพอ
ใช่ เตยว่ามันก็ต้องแบ่งเวลาเพราะว่าต้องยอมรับว่าการมีลูกมันทำให้เราต้องแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งของชีวิตไปกับลูกบางครั้งคุณแม่อาจจะรู้สึกท้อที่เฮ้ยทำไมเราถึงแบบไม่มีเวลาให้ตัวเองตั้งใจทำอย่างงี้ไว้แต่มันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอยากบอกว่าเป็นเรื่องปกติมากเลยใช่ คือแบบว่าเราก็ อาจจะตั้งแค่วันหนึ่งสมมุติว่าวันนี้ออกกำลังกายพรุ่งนี้ผ่อน
อ่า
แล้วอะเราก็ตั้ง goal ไว้แบบเท่าที่เราจะ reach ได้อะค่ะใช่
การมีลูก
แล้วเวลากับคุณสามีล่ะคะเวลาสวีทกันอะไรอย่างเงี้ยพอมีบ้างไหม
น้อยลงไหมครับ
น้อยลงไหม
ช่วงแรกที่ลูกคลอดอะค่ะก็ น้อยลงเพราะว่าเราต้อง pay attention ถึงให้ลูกเยอะมากๆแต่ตอนเนี้ยเตยคิดว่า ค่อนข้างที่จะลงตัวอย่างพี่โจ้เขาก็จะน่ารักแบบเออเธอวันนี้ไปเที่ยวกันไหม
อ่า
แบบวันนี้ไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะพาเตยไปกินข้าวแบบข้าวเย็นกินสองคนฝากพี่เลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี moment นั้นซึ่งเตยก็รู้สึกว่าเออ น่าประทับใจเพราะว่าเขาก็คิดถึงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่เตยมีอาการซึมเศร้าหลังคลอด
ภาวะ
มีพี่
เออ
ภาวะหลังคลอด
เตยว่าเตยไม่มีนะเพราะว่าเหมือนเตย enjoy แบบไม่เครียดอะไรเลยอะค่ะ คิดว่าแบบเป็นคนโชคดี คือเรื่องของการเป็นซึมเศร้ามันเป็นเรื่องของฮอร์โมน ซึ่งจริงๆมันก็เป็นได้กับทุกคน แต่ว่าบางคนที่ร่างกายไม่ได้มีความผิดปกติหรือว่าฮอร์โมนโอเคอะอาจจะไม่ได้มีปัญหาตรงนั้น แต่ว่าเตยแค่โชคดีเฉยๆค่ะใช่
ตอนนี้ทุกอย่าง
แล้วก็ คนรอบตัวด้วยค่ะ
อ่า พี่โตก็ ปีด้วย
ใช่
เป้าหมายในชีวิต ไปต้องมองไกลขนาดไหนเพราะว่าพอเรามีลูกเข้ามาแล้ว
พอเรามีลูกอ่ะ
มองไกลตรงเนี้ยเราก็พี่โก้ก็มองว่ากำลังจะสร้างบ้านใหม่ค่ะเพราะว่าบ้านที่อยู่ตอนเนี้ยมันแอบยังไม่น่าจะพอสำหรับลูกเวลาโตขึ้นอาจจะพอสำหรับตอนที่เขาเป็นเบบีแต่ว่าตอนเนี้ยกำลังมองหาที่ที่จะสร้างบ้านให้กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จริงๆเขาก็มีที่อยู่แล้วแต่รู้สึกว่าเออเราก็อยากให้มันดีที่สุดอะค่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็มองถึงเรื่องโรงเรียนลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มองอะไรมากใช่
แสดงว่าเตรียมแม้กระทั่งเรื่องโรงเรียนลูกไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เราอยากให้เรียนโรงเรียนไทยหรือว่าอินเตอร์
ก็ อาจจะเป็นอินเตอร์ค่ะใช่
อันนี้คือจองยังอ่ะ
ยังเลยค่ะ <chuckles> ใครมีแบบน่าสนใจก็แนะนำมาได้นะคะ
เดี๋ยวนี้คือต้องจองกันเร็วมากเลยเหมือนกันนะ
ใช่ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันค่ะก็คือ
หลายๆครอบครัวคือ
คุณแม่ต้องทำการบ้านแล้ว <chuckles>